วันนี้ SV Channel แบ่งปันมุมมอง มาแชร์การทำแกงขนุนกันค่ะ เสียงแม่ก็ยังแหบๆไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ได้ขนุนอ่อนมานะคะ ก็ปอกเปลือกแช่น้ำเกลือ ก็มีพริกแกงนะคะ แล้วก็ในส่วนของผักก็จะเป็นผักชีหอมนะคะ เอามาหั่นซอยมะเขือเทศแล้วก็ใบชะพลู เนื้อสัตว์วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูหรือซี่โครงหมูก็ได้นะคะ ใครมีชะอมก็ใส่ลงไปได้นะ แต่งกลิ่นค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำพริกแกงกันก่อนนะคะ ในส่วนของพริกแกงนี้นะคะ เขาก็จะมีกระเทียมหอมแดง แล้วก็ รากผักชี เนื้อปลาเค็มนะคะพริกแห้งเอาทุกอย่างมาโขลกรวมกันค่ะ ให้เป็นเนื้อละเอียด แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ ให้มีความเค็มความละมุนนะ ทุกอย่างครบแล้วนะ เราก็เอาไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปผัดให้ส่งกลิ่นหอม หลังจากนั้นใส่เนื้อสัตว์เราลงไปค่ะ ใครไม่ใส่เนื้อหมูจะใส่เป็นซี่โครงก็ได้นะคะ พอให้เนื้อสัตว์สุกประมาณสัก 70-80% เราใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่ขนุนที่เราหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยลงไปค่ะ สังเกตที่เนื้อขนุนเรานะคะ ถ้าเยอะเกินไปให้เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ให้น้ำพอท่วมเนื้อขนุนนะคะ เพราะเราต้องต้มแล้วก็เคี่ยวเขาไว้ให้เปื่อย เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะพอดีขนุนของเรามีเยอะนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เขาเดือดให้เนื้อขนุนเขาเปื่อยค่ะ พอเขาเดือดสุกแล้วนะ ก็ชิมรสดูนิดนึง เพราะว่าพริกแกงที่เราตำไว้เนี่ย เราใส่ทั้งกะปิแล้วก็ใส่ทั้งเนื้อปลาเค็มนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ละมุนเราเลยขออนุญาตใส่ซุปก้อน1ก้อน ส่วนใครจะปรุงเป็นผงชูรสผงนัวนะคะ เพิ่มน้ำปลาก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ตัวนี้ รสชาติเขาจะออกเป็นเค็มกลมกล่อมละมุนนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยนะคะ แกงขนุนนี่นิยมทำในช่วงการขึ้นวันปีใหม่ หรืองานมงคลต่างๆนะคะ เพราะด้วยชื่อของเขาแล้วเนี่ยเป็นชื่อที่มีความเป็นมงคลนะ หลังจากได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มีมะเขือเทศ ใบชะพลู หอมผักชีซอย ใครมีชะอมก็ใส่ไปด้วยนะคะ คนเขาให้เข้ากันอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย แกงขนุน สไตล์ SV Channel แบ่งปันมุมมอง ขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตามเรานะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แกงขนุน สไตล์ SV Channel แบ่งปันมุมมอง ลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อย ชื่อเป็นมงคล